สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wellness Way ช่องทางที่จะพาคนไปพบกับเส้นทางของคนรักสุขภาพ และชีวิตที่มีความสุขค่ะ
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้เรามีผลไม้ที่เชื่อว่าหลายคนชอบทาน และยังเป็นผลไม้ที่มีสารอาหารดีต่อสุขภาพกันเช่นเคย ผลไม้นี้มีรสชาติหวานอมเปรี้ยว สดชื่น และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากครับ ผลไม้ที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือองุ่นนั่นเองครับ
ฟังดูแล้วมีความน่าสนใจมากเลยนะคะ ก่อนอื่นอยากให้ลองบอกถึงคุณประโยชน์เด่นๆขององุ่นมาให้ได้ทราบกันหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ องุ่นขึ้นชื่อเรื่องสารต้านอนุมูลอิสระ โดยเฉพาะ resveratrol ที่อยู่ในเปลือกองุ่น ซึ่งมีส่วนช่วยบำรุงหัวใจ ป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ และโรคเรื้อรังต่างๆ ได้ นอกจากนี้องุ่นยังอุดมไปด้วยวิตามินซี ที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน และใยอาหารที่ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานดีขึ้นครับ
แล้วองุ่นยังมีคุณประโยชน์อื่น ๆ อีกไหมคะ
มีอีกเยอะเลยครับ องุ่นเนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก ซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญอย่างฟลาโวนอยด์และโพลิฟีนอลช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทำให้ร่างกายแข็งแรงไม่ป่วยง่าย และยังมีวิตามินซี ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญอีกตัวหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีสาร resveratrol ที่อยู่ในเปลือกองุ่นซึ่งมีส่วนช่วยบำรุงหัวใจ ป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ กับโรคเรื้อรังต่างๆ ได้ และยังช่วยชะลอวัย ปกป้องเซลล์ไม่ให้เสื่อมสภาพเร็วเกินไป อีกทั้งยังมีปริมาณน้ำสูงทำให้ร่างกายสดชื่น เหมาะกับการทานในช่วงอากาศร้อนๆเลยครับ
ว้าว แค่สารต้านอนุมูลอิสระอย่างเดียวก็มีประโยชน์หลายๆ แล้ว แล้วองุ่นยังมีคุณประโยชน์อื่น ๆ อีกไหมคะ
แน่นอนครับ นอกจากสารต้านอนุมูลอิสระและวิตามินซีแล้ว องุ่นยังมีโพแทสเซียม ซึ่งเป็นแร่ธาตุสำคัญในการควบคุมความดันโลหิต และยังมีใยอาหาร ซึ่งช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายได้ดีอีกด้วยครับ
ฟังดูแล้วองุ่นมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายจริง ๆ นะคะ แล้วประโยชน์ในองุ่นเหล่านี้จะส่งผลดีต่อสุขภาพของเราในระยะยาวอย่างไรบ้างคะ ถ้าทานองุ่นบ่อยๆ หรือทานประจำทุกวัน
ส่งผลดีต่อสุขภาพของเราโดยตรงเลยครับ ถ้าทานเป็นประจำ จะช่วยให้เสริมสร้างภูมิคุ้มกันโดยรวม และป้องกันเซลล์ในร่างกาย จากการถูกทำลายจากอนุมูลอิสระ การทานองุ่นเป็นประจำ จะช่วยลดความเสี่ยงของโรคเกี่ยวกับหัวใจ และยังช่วยให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้นด้วย นอกจากนี้ยังช่วยบำรุงผิวพรรณให้สดใส และลดเลือนริ้วรอย เพราะสารต้านอนุมูลอิสระ จะช่วยปกป้องผิวจากแสงแดด ซึ่งมีส่วนช่วยในการลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังต่างๆ ในระยะยาวครับ
แล้วถ้าเราอยากจะได้รับประโยชน์จากองุ่นอย่างเต็มที่ มีเคล็ดลับในการเลือกองุ่นมาทานอย่างไรบ้างคะ
การเลือกองุ่นก็สำคัญนะครับ ควรเลือกองุ่นที่พวงแน่นแต่ไม่แออัดเกินไป มีผลองุ่นอวบอิ่ม ผิวตึงเรียบเนียน ไม่เหี่ยวหรือมีรอยช้ำ และควรสังเกตที่ขั้วของพวงองุ่น ควรเป็นสีเขียวสด ไม่แห้งหรือดำ ลักษณะแบบนี้มักจะมีรสชาติดีและสดใหม่
นอกจากนี้ควรเลือกรับประทานองุ่นที่ปลูกตามฤดูกาลหรือแบบออร์แกนิก เพื่อหลีกเลี่ยงสารเคมีตกค้างที่ติดมาจากองุ่น เพราะจะได้รสชาติที่ดีที่สุด และมีคุณค่าทางอาหารสูงที่สุดนั่นเองครับ
อ๋อ เข้าใจการเลือกองุ่นมากขึ้นเลยค่ะ แล้วนอกจากเคล็ดลับในการเลือกองุ่นจากภายนอกแล้วเนี่ย เราควรเลือกทานองุ่นสีไหนดีค่ะ เพราะองุ่นมีหลายสีเลย ทั้งสีแดง สีเขียว สีดำ แต่ที่เห็นบ่อยๆ อยากทราบว่าองุ่นสองสีนี้มีคุณสมบัติหรือประโยชน์ที่แตกต่างกันอย่างไรบ้างค่ะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ จริงๆ แล้วองุ่นแต่ละสีก็มีคุณประโยชน์ที่เด่นต่างกันไปนะครับ เพราะองุ่นแต่ละสีมีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกัน ทั้งรสชาติและคุณค่าทางโภชนาการกันออกไป เริ่มจากองุ่นเขียวองุ่นเขียวจะมีรสชาติเปรี้ยวอมหวาน มีปริมาณน้ำตาลต่ำกว่าองุ่นสีอื่น และอุดมไปด้วยวิตามิน เค และวิตามิน บี หนึ่ง เหมาะสำหรับคนที่คุมน้ำหนัก หรือผู้ที่ต้องการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด เพราะค่าดัชนีน้ำตาลค่อนข้างต่ำนั่นเองครับ
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง คนที่ลดน้ำหนักจะชอบทานองุ่นเขียว แล้วองุ่นแดงล่ะค่ะ มีคุณประโยชน์อย่างไรบ้างค่ะ
ในส่วนองุ่นสีแดงและสีดำจะมีรสหวานกว่าครับ มีน้ำตาลธรรมชาติสูงกว่าองุ่นเขียว แต่ก็ยังให้ประโยชน์เหมือนกัน เช่น ใยอาหารสูง วิตามินซี และมีสารแอนโทไซยานินในเปลือก ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยบำรุงหัวใจและต้านการอักเสบครับ นอกจากนี้องุ่นสีแดงยังมีสารเรสเวอราทรอลซึ่งช่วยชะลอวัยและบำรุงสมองได้อีกด้วย
ฟังดูแล้วก็ดีทั้งคู่เลยนะคะ แล้วแบบนี้คนทั่วไปควรเลือกทานแบบไหนดี
จริงๆ แล้วก็สามารถเลือกทานตามความชอบ หรือตามจุดประสงค์ที่ต้องการได้เลยนะครับ ถ้าต้องการควบคุมน้ำหนัก หรือควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดองุ่นเขียวจะเหมาะกว่า แต่ถ้าอยากได้รสชาติหวาน ทานง่าย เน้นความอร่อย หรืออยากได้ประโยชน์จากสารต้านอนุมูลอิสระที่บำรุงหัวใจองุ่นแดงหรือดำก็เป็นทางเลือกที่ดีครับ หรือบางวันจะสลับกันกินก็ยังได้ครับ เพราะร่างกายเราต้องการสารอาหารที่หลากหลาย
ว้าว เป็นข้อมูลที่ดีมากๆเลยค่ะ ถ้าแบบนี้เราก็เลือกได้ตามความเหมาะสมของร่างกาย และเป้าหมายสุขภาพของเราเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เลือกให้เหมาะกับตัวเอง และอย่าลืมล้างให้สะอาดก่อนทานด้วยนะ โดยเฉพาะถ้าทานทั้งเปลือกจะดีมากเลย เพราะสารอาหารดีๆ มักอยู่ที่เปลือกขององุ่นนั่นเองครับ
โอ้โห ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะเนี่ยว่าองุ่นแต่ละสีจะมีคุณประโยชน์ที่แตกต่างกันแบบนี้ แล้วถ้าเราอยากจะรับประโยชน์จากองุ่นอย่างเต็มที่ มีเคล็ดลับในการทานอย่างไร หรือมีข้อแนะนำอะไรบ้างไหมคะ
แน่นอนครับ เคล็ดลับที่สำคัญของการทานองุ่นให้ถูกวิธีคือ ทานทั้งลูกพร้อมเปลือกและเมล็ดครับ เพราะสารอาหารและใยอาหารส่วนใหญ่จะอยู่ที่เปลือก และสารเรสเวราทรอลที่มีประโยชน์ก็พบในเปลือกและเมล็ดด้วยครับ การทานทั้งลูกจะช่วยให้เราได้รับใยอาหารครบถ้วน ซึ่งจะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายได้ดีกว่าการทำเป็นน้ำปั่น และหลีกเลี่ยงน้ำองุ่นกล่อง หรือน้ำองุ่นที่เติมน้ำตาล เพราะจะได้แค่รสชาติ แต่ไม่ค่อยมีสารอาหารดีๆขององุ่นเหลืออยู่เลยครับ
อ้าว ทานได้ทั้งเมล็ดเลยเหรอคะ ไม่เคยรู้เลยค่ะ
ใช่เลยครับ เพราะเมล็ดองุ่นมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก ที่เรียกว่าโปรแอนโทไซยานิดิน ซึ่งมีประโยชน์ต่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดครับ
แล้วองุ่นมีข้อเสียหรือข้อควรระวังในการทานอะไรบ้างไหมคะ และมีข้อแนะนำสำหรับบางคนที่ชอบทานองุ่นประจำไหมคะ
มีครับ ทุกอย่างมีข้อดีและก็ต้องมีข้อเสียข้อควรระวัง ถึงแม้องุ่นจะเป็นผลไม้ แต่ก็มีน้ำตาลธรรมชาติที่มาจากองุ่น ถ้าทานเยอะเกินไป ก็อาจส่งผลต่อน้ำตาลในเลือดได้ และสำหรับบางคนที่มีอาการแพ้องุ่นควรหลีกเลี่ยงการทานครับ นอกจากนี้การทานองุ่นที่ไม่ได้ล้างให้สะอาด อาจมีสารเคมีตกค้างได้ ดังนั้นควรล้างองุ่นให้สะอาดก่อนทานเสมอทุกครั้งครับ
วันนี้ได้ความรู้เรื่ององุ่นมากมายเลยค่ะ สรุปได้ว่าองุ่นเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายด้านจริง ๆ ทั้งสารต้านอนุมูลอิสระสูง วิตามินซีเยอะ แถมยังมีแร่ธาตุและใยอาหารที่สำคัญอีกด้วยสำหรับท่านผู้ฟังที่อยากมีสุขภาพดี อย่าลืมหาผลไม้ที่มีประโยชน์อย่างองุ่นมาทานกันนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณผู้เชี่ยวชาญของเรามาก ๆ ที่มาให้ความรู้ดีๆ เกี่ยวกับองุ่นกับเราในวันนี้ด้วยนะคะ
ยินดีมาก ๆ เลยครับ หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังนะครับ
และสำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพอื่น ๆ อีก สามารถติดตามช่อง Wellness Way ของเราได้ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ